โอเคครับวันนี้อยู่ผม MR.BROWN นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Team Fortress สองนะครับผม กลับมาเล่นอีกครั้งนึงแล้วครับผมกลับมาแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมทำคลิปได้รัวๆแล้วนะครับผมโอ้ยโอ้ยโดนยิงแล้ว อ่าเปิดมาผมก็ชนะเลยนะครับผม นี่นะ โอ้โหคึกนะครับตอนนี้คึกมากเลยชนะครับไปแล้วนะครับโอ้ นี่นะครับผมนี่นี่ยิงเราดีนักเมื่อกี้นี้เอา ยังไม่สะใจเออ โอเคนะครับผมก็จะเป็นเป็น เป็นเลย เป็นพ่อหนุ่มเมากาวเดมอนแมนนะครับผมโอเคนะครับผม โอ้อีกแล้วเอาอีกแล้ว ลืมไปว่าต้องเอาสองลูกไอ้สกิตสกิตตี้บอม แบบแบบ เฮ้ย ใครตายวะน่ะ มีไปอย่างเท่ครับ จริงหาแป๊บนึง อาแป๊ะดุนแหนมตรงนี้ครับว้ายช่วยด้วย ห้ามสร้าง ไม่อนุญาตด้วย เอาดิเอามาเด้ เอามาตายอ่ะเอ้ เอาไม่กลัวอีกอืมเละไปซะ ไม่กลัวครับไม่กลัวอำนาจมืดโอ้โหเข้ามาในนี่เลย มาเป็นฝูงเลยเว้ยนี่ เอา ฉันที่พังแล้ว เละครับพี่น้องครับ พ่อหนุ่มเมากาวยิงเอ่อโซเจอร์ตายไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว น่ากลัวตอนนั้นน่ากลัวอย่าไปยุ่งกับมันครับ อืมน่ากลัว ดูหลังดูหน้าด้วยดูหน้าดูหลังเลย นี่ครับผมเป็นเพื่อนดำเอาอีกแล้วนะเผลอไม่ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ไม่รู้เป็นไรแม่งชอบขี่ถอยแม่ง ตอนนี้นะครับโอ้โซเจอร์หน้าเคร่งเครียดมากครับโอ้โหหน้าตายนะครับเมื่อกี้นี้ยืนอยู่ฝั่งนู้นไม่ช่วยเพื่อนเลย อยากร้องไห้เป็นตัวดี เฮ้ยคุณผู้ชมไม่คุยจังเลย เราจะสู้กันมานะครับผมไม่อืมมันกลับมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ไม่ครับเอาก็มาดิครับเสียงเป็นในนี่เลยอะครับ อืม ติดไปไหนวะเมื่อกี้ โอเคนะครับผมก็จะบินเป็นซูเปอร์แมนนะครับผม อะไรวะ นี่ กลายเป็นเศษนี่เลย เศษก้อนเนื้อเนี่ย เปลี่ยนตัวแม่งเลยโอเคนะผมก็จะมาเล่นโซเจอร์นะ <laughs> นี่ครับลูกซองกู้ใจของผมนะครับ นี่ ยิงครับผมยิงยิงยิงเพื่อนเราจะมาบังเพื่อ What the fuck ไม่นะครับผมสำหรับคุณหมอที่ไม่รู้นะครับผมก็คือถ้าอยู่ข้างโซเจอร์ก็จะระเบิดนะครับฝั่งตรงข้ามนะ นี่นะครับผมก็จะมาโชว์วีลาการนี่อู้อู้อู้ล่ะอู้ล่ะโอ้โหหมอลำเลยคนนี้โอ้โหเป็นงานนะครับเป็นแบบหมอลำนะครับคนนี้ จัดไปให้ดอกนึง เอายิงกูยิงกูยิงกู ยิงกู อืมยิงยิงอ่ะเข้าไปอ่ะตายแน่กูตายแน่ตายแน่กูเย้ ความความเคารพ ถ้าใครได้ยินได้ยินคำพูดนะโคตรฮาเลย บินเลย อือจะบินแน่เลยอนาคตไปแล้วไม่อยู่แล้วจะตาย หมอครับ หมอครับ ติดอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ก็ตายอ่ะครับ งง โคตรงง อยากร้องไห้อ่ะดูดิต้มเลยอ่ะฆ่าผมตายกับที่เลย ไม่ยุติธรรมสำหรับผมนะครับนี่ เลยยิงมานะครับผม จัดระยะเผาขนนะ เผาขนยังไง มีนะครับ มีข้อ อ่ามีทิกอย่างนึง โอเคไม่มีทิกอะ เจ็บขนาดนี้ไม่ต้องมีทิกแล้วครับ นี่นะไม่ตาย เลือดเหลือเก้าสี่ สองร้อยหรือเก้าสี่บุญจริงๆนี่ถึงเวลาต้องระเบิดแล้วครับ นี่ครับต้องระเบิดต้องระเบิดต้องระเบิดนะครับผม แป้งอ้าวไม่พังอีกอ่ะ เราก็จะระเอ่อช้านะครับ โอ้โหมันยังไม่พังอีกครับแล้ว จริงอะที ไหนดูดิไอคนไอคนซ่อมอยู่ไหนวะ โอ้โหซ่อมไม่หยุด มันจะพังได้เพื่อนกระสุนไหมเนี่ย เดี๋ยวให้เจอนะไอคนซ่อมน่ะ น่าเจอแล้วอืมอืมอืม ยิงไม่โดนเลยกู อะไรอ่ะ อืม อืมเอา อืม เด้เด้ หมอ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 ปืนแม่งโหดครับผม ไม่ครับ ไม่ครับ domination เลยครับ โอ้มันยิงเราตายแน่เลย โอ้โหได้ domination แน่ ไม่มีนะสู้ครับเราต้องสู้ครับเราต้องสู้ โอ้ยตายเพราะปืนพกนะครับ มันเป็นอะไรวะเนี่ย เราก็จะเป็น sniper นะครับผู้ส่อง อ่า หัวของทุกคนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ มีเขามีมากระโถน้ำผึ้งนะฮะ แต่ทุกคนก็รู้นะว่ามันคือโถอะไร เหลืองขนาดนั้นใครก็รู้ นี่เอ้ย ไม่นะครับหัวระเบิดไปเลยนะครับผม ฮะ ไม่ครับหัวระเบิดอีกคนนึงนะครับผม นี่อ่าไปไหนวะเนี่ยอ่าเอาไปอ่ะวิ่งไป จะหนีกันทำไม ถึงเวลาฆ่ามึงเลย ไปอยู่ รอดแน่เลยไหมเราเราเราไม่รอดอุ้ยรอดว่ะ เฮ้ยรอด โอ้ของตกครับเมื่อกี้นี้ โอ้โหแป๊บนึงนะขอเก็บของแป๊บ โอเคครับผม แล้วนะเปลี่ยนมีดแป๊บ รู้สึกว่าถือยากถือเย็นนะ นี่ผมขอเล่นเป็นปืนธรรมดานะ อ๋อ หายแป๊บเดียวมันจะชนะแล้ว อะไรหวะ นี่โดน ศพลอยแล้ว หายไปไหนอืม เฮ้ยเรายึดไว้แล้ว เฮ้ย เอาว่า เราจะไปฟันพวกมันกันนะครับผม มีอะไรครับมีอะไรครับ มันอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ โอ้ก็ผ่านไม่ได้อ่ะ <laughs> อยากร้องไห้ เปลี่ยนเปลี่ยนปืนเดิมเลยดูทรง ไม่เล่นทันแน่หรอก เล่นละกาก อยากร้องไห้เลย ไม่หัวแตกไหมไม่แตก อืม นี่ข้อดี ตายแล้วโอเคซ้ำ ไปซ้ำเขาอีกโอ้ตาย ดูดิ ตายไหมน่ะ นี่ไม่โดนว่ะ เละ นี่นะครับผมเราเร็วกว่านะครับผมเราก็จะไม่ตายนะครับผม โอ้โหคนมันเร็วกว่าครับน้องคีเวียเหลือเท่าไหร่วะ แล้วซอนหัวมาแล้วอืม ก็นี่นะหมอลำอืมหมอลำโคตรเก่งอ่ะเลือดอยู่ยี่สิบห้า กูไม่ใจ นี่ ยิงตูดแม่งเลย ไม่มีอะไรทำ โอเคเราก็จะมาส่อง heavy อีกรอบอืมเอาไงครับ heavy นี่นะคุณหมอก็ไม่โดนนะครับโอ้โหความแม่นนี่ ได้มาจากที่ใดนะอืม ยิงไม่โดนอีกแล้ว ความแม่นได้ที่หนึ่งนะครับ อืม ไปไหนแล้ววะ การยิงพลาดให้ที่หนึ่งนะครับการยิงให้แม่นอ่ะ ได้ที่สุดนะ แล้วใครยิงวะ ที่เอาเยี่ย ยิงมันซะเกะกะ หมอ นี่ครับสองร้อยสิบอ่ะโอ้โห เกือบได้เจาะกระโหลกอ่าหมวกของโซเจอร์แล้วนะหมอ แต่เขามีแบบ หมวกนิรภัยนะหมวกนิรภัยชาโม่ นี่นะครับปืนผมเอ่อ sniper rifle นะครับสามารถเจาะกระโหลกคนได้ภายในสองวินาทีแล้ว จริงปะวะ ไอ้ยะไอ้ยะโอ้คนนี้เอาจริงวะ เห็นจับ ไม่ครับหัวแตกเอากูตายไปเนี่ยเอาตายเลย heavy ล้างแค้นให้เราด้วย ไม่มีใครล้างแค้นให้เราหรอกดูทรง มั่งนะ มันมันยิ้มหนึ่ง heavy design มันจำมั่มดีน่ารัก เอ๊ะมัน แล้วก็เห็นโอเคไปละ เราจะไปฆ่า Soldier นะที่ฆ่าเรานะผมอยู่ไหนกันวะ นี่ไง นี่แน่ เอาเป็นไงจ้า ไงเก็ตอีกเออตายไม่เก็ตอะเก็ตได้เก็ตอ่ะ นี่ถึงเวลาฆ่ามันแล้วนะครับทุกคนนะ ให้อะ โอ้ยไปจะอยู่ข้างคุณทำไมเนี่ยฮะ มันตายเลย เฮ้ยสเกลนี่ยังมีปัญหาแล้วครับ เอาชุด เป็นไงวะ กำลังวางระเบิดเลย อยู่ดีก็ตายเฉย งงครับงง ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ <laughs> ตายอย่างอนาถอะ วางระเบิดอยู่ดีมีคนแทงหลังตาย โอ้ ยุงลุมยิงแม่งเลย ตายฮะ ขอสนามนะ โอเค เฮ้ย โอ้ นี่นะครับผม เราสามารถฆ่าคนได้เพียงในสามวินาทีนะครับสามวินาทีป่าวะไม่ ลองจับดูนะครับผม สามป่าวะ ห้าวิยังไม่นะ โอเคนะครับตอนนี้เพื่อนเรานะครับผมเพื่อนรักเรานะสเกลนะใช่ปะ ใครเพื่อนมึงมาบอก <laughs> เดี๋ยวมาช่วยหน่อยสิ นี่นะครับผม แตกครับผม ไปแล้วเดี๋ยวตาย มีใครเห็นไหมไม่ใครเห็นไหมไม่มีครับ ชาดำชาดำเย็น หิวชา ดำเย็นอยากกินน้ำชาชาดำเย็นนะครับทุกคน ยิงมานะครับต้องยิงยิงเอ้ายิงไม่โดนสักดอก เสียงไพโล ยังไงไพโลไพโลครับเราดูนะครับมันเผาอ่ะตายเลย สารสารบิวไซนี่ ออกมาแล้วดิพวกแมน ตายแน่อู้เจ็บเจ็บ เออไปกันเยอะๆแล้วแหละดีแหละดีเลยแน่นะ ตายหรอก นี่นะผมก็จะเป็นแบบนี้นะผมใช่ไหม
My dead illiterate friend.
เพื่อนตายไปแล้ว ไม่เป็นนะผม ปืนผมมีอะไรบ้าง The Enforcer Ambassador อืมเอานี่แหละ Deliver ดี Scepter ผมเอา scepter ธรรมดา มี scepter อ่าย้อนเวลาของเซนตี้นะ มาพอดีเลยไม่ ฮึ งะ ชอดำ นี่นะครับไพโลนะผมศพของไพโลจะอยู่ในคลองครับ มันมีคลองเมื่อไหร่แถวนี้ เอาศพไพโลหายไปไหนอะครับโอ้ยนี่ มีใครนะเพื่อนเรา อ่าชาดำเย็นอีกแล้ว ชาดำเย็นอีกแล้ว ชาดำเย็นนะครับผม ผมอยากกินน้ำชาดำเย็น นี่นะครับผมหัวแตก แตกแตกไหมอุ้ยตายแน่เลย <laughs> ไปดีกว่า อย่าเสียงเลย ไม่ตายแน่นอน มาแล้วมา เดโมแมนเอาไปไหนแล้ววะ เดโมแมนเดโมแมนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราอยากปัดเราอยากซ้อมปัดอ่ะ อืมเอาไหมเอาไหมเออตายตายไปแล้ว ศพศพปิวเหรอ น่าศพปิวแล้วล่ะ ตายไปแล้ว อืมไม่แน่อย่าฆ่าเพื่อนผม โซเจอร์เกือบตายแล้วน่ะ โอ้เจ็บ โอ้โหโอ้โอ้ตายตาย ตายนี่แหละไม่มีใครตายหรอก ไม่แน่ เอาหัวแตกหัวแตก หัวแตก นะครับผมก็จะมา นี่เอาเอาเอานี่แน่อุ้ย เอา อะไรอ่ะ มันขี้โกงอ่ะจาน นี่นะครับคุณสเกลเราโอ้โหเก่งมากนะครับสามารถหลบได้ภายในสามวินาที สามวินาที ทำบ้าแบบนี้นะ มันทำอะไรแบบนั้นวะ ทีนี้ก็ไม่ยินแบบนี้ จีนหนุ่มเก่า อือหือเอาอีกแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วครับรู้สึกว่าอยากยิงคนนะ อยากได้คิวเยอะๆอะครับต้องทำไงครับต้องไม่ heavy นะ heavy ผมเล่นเก่งมากเลยนะโคตรเล่นเก่งอะ ใครก็เทียบไม่ได้ครับ คีโม เชื่อเลยทุกคนที่ดูอยู่บอกคีโม นะ นี่มันในตรงนี้กันเนี่ย ทำไมมันยืนอะไรตรงนี้กัน แปลกนะพี่อะไรกันตรงนี้เต็ม ซึ่งตรงนั้นไหม มันกระสุน ไม่โดนสักลูก ก็มาดิครับอยากยิงคนนะครับ ตายซะ ตายซะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใครทำอะไรไม่ดีครับโอ้โห เล่นหลังผม ตายไหมตายไหม ไม่ตาย โอ้ อืม เอาไงเอาไงครับพี่ นี่แน่ <laughs> โดนจี้ แต่เดียวตายแล้วโอ้กากว่ะ โอ้โหแค่แตะแค่นั้นก็ตายแล้วอ่ะครับโหดไหมล่ะ คนมันโหดอย่างนี้แหละทุกคน ตั้งชื่อคลิปไว้เลย แค่จี้แค่นี้ก็ตายแล้ว <laughs> เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าจี้ก็ตายแล้วเอาชื่อคลิปอะ ไม่เป็นไรหรอกนั่นโดนจี้ตาย นี่นะครับโอ้โหเก่งมากนะครับโอ้โหตายง่ายจริงๆเราซัดอัปเปอร์คัตให้อ่ะ คนมันตายแล้วมันยิ้ม <laughs> อ้าวเจ็บเลยด้วย นี่นะ นี่ดูหน้ามันยิ้มป่ะ คนนี้ไม่ยิ้มนะครับไอ้มืด <laughs> พูดเลยว่าไอ้มืด <laughs> อ่าอยู่ดีก็เลื่อนให้เองอ่ะ กูบักอ่ำโอ้ตายเลยเอ้ย ตายก็ตาย เผาเลย โอ้โหตายแล้วครับ พ่อหนุ่มเมากาวดิบแมนเอา เกือบแล้ว เกือบแล้ว ถ้าไม่หลบนะมึงเอ้ย ตายแน่ อันนี้ก็ร้องเพลง เจ็บเจ็บว่ะเจ็บ กินช็อกโกแลตครับสิ เออเจ็บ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  กินครับ มาดูจี้เขากันนะ โอ้ โดนตัวเล็กต่อยตายหาเลย ตั้งชื่อคลิปอีกคลิปนึงอ่ะ ชิวได้เจียว เดี๋ยวไปจี้เขากันนะ อ่ะตายหมดละ โอ้ยหมอควาย งงเลย อยู่ดีก็ลงไปเฉย ตายอ่ะพี่ มีหมัดหนึ่งให้ ไม่ได้โอ้ย มันจะเป็นเลยตายแน่ตายแน่หมายถึงแต่ตายแน่เนี่ยตายเลย ทำไมวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยจะจบรอบนี้โอ้ข่าวอ่ะ ดูครับโอ้โอ้เอาไป วันนี้เอฟวีจะมาต่อยคนโชว์นะผม ติดขี้สองครั้งเลยเหมือนกันเจ็บนะ โอเคแม่ไม่ทันแล้วกู ไป มาหนึ่งหนึ่งกับเป้าหนึ่งหนึ่งอาวีเปล่า เปล่าหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่านะฮะ จะไปไหนอะพี่กลัวผมเหรอผมเลเวลแค่เก้าสิบเก้าเองนะครับ ถูกอะไรอ่ะ ขี้โม้มางั้นเหรอ เอ็งนี่เราแม่งเหรอ ไม่คุยกันเหรอ อุ้ยแบตจะหมดเฉยเลย โอเค โคตรห่าเลย เพื่อนเลยครับแบตจะหมด เล่นเพลินแม่แบตจะหมดเฉยเลย
วันนี้ขอตั้งชื่อคลิปว่า อารมณ์ดีนะผม
หัวเราะทั้งวัน นี่นะผมก็จะ นี่นะ ตาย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 มันแกล้งหนู มีรอยด่างตรงนี้แสดงว่ามันอยู่ ปล่อยมันจี้มันดิ ปล่อยมันจี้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 มัน อย่างนี้ก็เดินช้าเป่งเลย ตัวไหนใช้มือได้มั้ย ตายซะ อืมโชด ดีมากเลยลูกพ่อ ตาย นี่แน่ เย่โหเล่นไปกี่รอบวะเนี่ย หกรอบแล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับโอ้โหมาดูชมวิวก่อนไปออก ก่อนปิดคลิปนะ แกล้งหนูอ่ะมันแกล้งหนู มันแกล้งหนูไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย